พูดถึงท่าทีของธนาคารกลางของภูมิภาคต่างๆกันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสหรัฐก็ดี อี ยู จีน ญี่ปุ่นก็ดีนะครับ ทีนี้มาดูกันบ้างว่าสิ่งเหล่านี้ท่าทีของพวกเขานั้นจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของ Fund Flow อย่างไรกันบ้าง โดยเฉพาะของ ECB European Central Bank กันด้วย ตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับ กับผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบล.ไทยพาณิชย์คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติ คุณเอกภาวินอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องยอมรับนะคะว่ามีประชุมนัดสำคัญนะคะของธนาคารกลางมากมายทีเดียวนะคะ อย่างวันนี้ก็ธนาคารกลางยุโรปนะคะ เดี๋ยวสักกลางเดือนปลายเดือนเราก็ต้องจับตาธนาคารกลางบ้านเรากับธนาคารกลางสหรัฐอีกด้วยนะคะประเมินยังไงบ้างคะผลต่อตลาด
อืม ครับ ก็คือ คือตอนเนี้ยผมต้อง อ่า ต้องเตือนเรื่องของระวัง อ่า ใน Negative Surprise นะครับ หรือว่า อ่า จะมีการส่งสัญญาณในการลด คิว อี อะนะครับ ความจริง
อืม
อ่า กรอบเวลาเนี่ยอาจจะยัง ยังไม่ชัดนัก เพราะว่าทั้ง เอ่อ แม้ FED เองเนี่ยจะประกาศว่าจะ อ่า เริ่มลดวงเงิน คิว อี ภายในสิ้นปีเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นเดือนไหนนะครับ
ค่ะ
อ่า ตลาดก็มองกันว่าอาจจะเป็นสักพฤศจิกาหรือว่าไปธันวาเลยนะฮะ เช่นเดียวกับ อ่า ทาง ECB เหมือนกันว่า เอ่อ ตัวการประกาศเนี่ยตลาดมองจะเป็นในส่วนของเดือนธันวาคมนะครับ อ่า แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีความกังวลบ้างนะครับว่า อ่า ECB เนี่ยอาจจะประกาศเร็วกว่าคาดหรือเปล่า เพราะว่า
อืม
ในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเร่งตัวขึ้นนะครับ เศรษฐกิจก็ฟื้นตัว อ่า ค่อนข้างชัดละนะครับ ส่วน FED เองเนี่ยนะครับก็ไปรอประชุมในเดือน เอ่อ กันยาเนี่ยนะครับ เดือนเนี้ยนะครับ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกันยาว่าจะมีการเริ่ม
อืม
คิว อี หรือเปล่านะครับ แต่ตัวเลข Non Farm Payroll ออกมาเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ ตลาดก็เลยเหมือนกับ เอ่อ คลายกังวลไปบ้างนะครับ แต่ว่า เอ่อ ตอนนี้คือเหมือนยังไงสุดท้ายแล้วปลายทางก็คือยังไงก็ต้องเริ่มนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ตลาดที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็จะต้องระวังภาพของการแบบพักฐานนะครับ หรือว่า เอ่อ ในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา เอ่อ แข็งค่าบ้างแล้วนะครับ ก็อาจจะไป
อืม
เอ่อ กระทบต่อตัวของ fundflow นะครับ แรงซื้อของต่างชาติเนี่ยให้เริ่ม เอ่อ ลดน้อยลงนะครับ แล้วก็ตลาดเนี่ยก็มีความเสี่ยงสำหรับการที่จะมีการ take profit นะครับ จากที่ปรับตัวขึ้นมาเยอะ หรือว่าประเด็นเรื่อง เอ่อ ตัว taper เนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ จะทำให้แรงขายในส่วนของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยที่ เอ่อกระทบตลาดในภาพข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจต้อง เอ่อ ระมัดระวังนะครับ แล้วก็การเข้าตลาดเนี่ย เอ่อ ต้องใช้ภาพของการเก็งกำไรมากกว่า เพราะว่าระดับเหนือประมาณ เอ่อ ใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย ดูแล้ว
อืม
เอ่อ การยืนระยะเนี่ยอาจจะดูแล้ว ยากลำบากนิดนึงเพราะว่ามูลค่าก็เริ่มเทรด
ค่ะ
พี อี ไม่ ไม่ได้ต่ำละนะครับมูลค่าค่อนข้างตึงตัวก็จะต้องระวังภาพของการ take profit หรือว่าปรับฐานในภาพข้างหน้าที่เกิดขึ้นครับผม
ค่ะ
ครับยังไงคุณเอกภาวินพูดถึงเรื่องของทิศทาง Fund Flow แล้วอยากจะให้ช่วยขยายความในรายละเอียดสักเล็กน้อยว่าทิศทางน่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ครับ คือคือผมมองเนี่ย ที่เข้ามาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหลักๆเลยก็คือเป็น ด้านของค่าเงินบาทนะครับที่อาจจะ
อืม
กลับมา แข็งค่าได้บ้างนะครับแต่ว่า ดูแล้วถ้าแบบพื้นฐานของของประเทศเองเนี่ยนะครับในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจยัง ไม่ฟื้นตัวชัดนักนะครับหรือว่า ถ้าดูล่าสุดเนี่ยก็ตัวหนี้ต่อ จี ดี พี ของเราเนี่ยก็ เกือบจะใกล้เต็มเพดานละนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวเงินบาทเนี่ยมันมันน่าจะมาจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าระยะสั้นมากกว่าหรือว่ามันเป็นแค่
อืม
sentiment ระยะสั้นนะครับขณะที่ในภาพรวมแล้วเนี่ย ตัวทิศทางเงินบาทของเราเนี่ยมีโอกาสจะอ่อนค่าได้ต่อนะครับซึ่งถ้ามองเนี่ย มีโอกาสจะไปถึงสักประมาณ สามถึงสี่ บาทนะครับหรือว่า
อืม
ดอลลาร์เองในภาพรวมเนี่ยก็มีโอกาสจะแข็งค่าทั้งการเริ่มที่จะ ลดวงเงิน คิว อี หรือว่าถ้ามองไปในปีหน้าเรื่องของเรื่องการ เริ่มปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างเงี้ยนะครับมันล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีโอกาสแข็งค่า แล้วก็กดดันให้เงินบาทอ่อนค่าทั้งแบบ เศรษฐกิจในประเทศเองหรือว่าเรื่องของตัวฐานะการเงินของของในประเทศเรานะครับที่อาจจะเริ่ม มีความกังวลขึ้นมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตัวโฟเนี่ยอาจจะดูแล้ว
อืม
น่าจะเป็นการการเข้าแค่ระยะสั้นมากกว่านะครับจะหวัง เข้าเหมือนแต่ก่อนแบบซื้อทีแบบ เป็นแบบแสนล้านอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะดูแล้วยังยังยากอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ภาพข้างหน้าเนี่ยก็ต้องระวังภาพของที่ต่างชาติเนี่ยจะกลับมาขายนะครับตามค่าเงินบาท
อืม
ที่มีโอกาสกลับมาอ่อนค่านะครับแล้ว
ค่ะ
ตัวที่ปัจจัยที่เคยหนุนเซ็ตเนี่ยก็อาจจะทำให้หายไปหรือว่ากลับมาเป็นปัจจัยลบได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ในภาพรวมผม
อืม
อืม
มองว่าโฟเนี่ย ดูแล้วยังยังไม่ได้เข้าชัดนักหรือว่ากลับกันก็ต้องระวังภาพของการออกจากทิศทางภาพรวมเงินบาทที่ยังอ่อน
อืม
ค่ะ
ค่าได้อยู่ครับผม
อืม
แนวโน้มตลาดค่ะ กับกลยุทธ์ อ่ะ ที่นักลงทุนควรจะดำเนินต่อไปท่ามกลางความไม่แน่นอน และอาจจะมี negative surprise หรือแม้แต่ในมิติของค่าเงินนะคะ
อืม
ที่อาจจะถูกกดดันด้วย แนะนำยังไงดีคะ
อ่าตอนนี้เป็นลักษณะของของการ selective buy นะครับก็ อ่าตลาดเนี่ยจะเห็นว่าถ้าดู เซ็ต upside เนี่ยอาจจะดูดูไม่ค่อยเยอะละนะครับเพราะว่าถ้าอิงกับ earning ในปีหน้าเนี่ยนะครับ พี อี เนี่ยเทรดประมาณ สิบเจ็ด เท่ากว่าละนะครับแล้วก็ผมมองกรอบบนเนี่ยอาจจะติดสักประมาณ
อือฮึ
หนึ่งพัน หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับเป็นเป็นเป้าในรอบนี้ก็จะเห็นว่าจากนี้คือระยะทางอาจจะไม่เยอะละแต่ว่าหุ้นบางตัวเนี่ย ก็ยังเป็นโอกาสสำหรับภาพของการ ซื้อเพื่อทำกำไรได้นะครับเราก็เลยเน้นเป็นลักษณะของการ selective มากกว่าที่จะเป็นภาพของการซื้อลงทุนเพราะว่า มูลค่าหลายตัวเนี่ยอาจจะเริ่มตึงตัวละนะครับส่วนตัวที่เลือกเนี่ยนะครับถ้าดูภาพใน ระยะข้างหน้าเนี่ยนะครับ ที่บอกเงินบาทมีโอกาสจะเริ่มกลับมาอ่อนค่านะครับเพราะฉะนั้น การซื้อตัวนี้เราต้องตีมดูธีมเรื่องของเงินบาทละนะครับ
อืม
จากหุ้นที่ได้ประโยชน์จากบาทอ่อนค่านะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ที ยู นะครับ ราคาหุ้นก็เริ่มปรับตัวขึ้นละจากที่ปรับตัวลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้ปัจจัยหนุน ในส่วนของปีหน้าเนี่ยจะนำบริษัทลูกเข้าตลาดด้วยนะครับรวมถึง มองว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสที่สามเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ราคาเนี่ยก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นตาม sentiment ของตัวค่าเงินบาทด้วยนะครับ ตัว อันเนี้ยนะครับเราให้ Fair Price เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าบาทนะครับก็ถือว่ายังมี room ในการปรับตัวขึ้นได้อีกพอสมควรเลยจากราคาประมาณ ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับอันนั้นก็เป็นตัวแรกที่แนะนำส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าเหมือนกันนะครับเป็นหุ้นกลุ่มส่งออกเนี่ยเราแนะนำตัว เอ่อ เอ็น อาร์ เอฟ นะครับราคาปรับตัวลงมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้น
ค่ะ
ตามตัวการฟื้นตัวหรือว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลังนะครับที่คาดว่าจะฟื้นตัวเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวครึ่งปีแรกนะครับ
อืม
ส่วนอีกธีมนึงเนี่ยผมให้ดูเรื่องของตัว บอนด์ยิลด์สหรัฐละกันนะครับที่ จากที่ FED เนี่ยมีโอกาสจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยนะครับในปีหน้าเนี่ยหรือว่าภาวะตลาดที่ มีโอกาสสำหรับการทำ taper เนี่ยนะครับก็ทำให้มอง bond yield เนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นนะครับก็จะเป็นบวกต่อหุ้นกลุ่มประกันนะครับแล้วก็เอาตัวที่ มีพอร์ตลงทุนในพวกบอนด์เนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างตัว บี แอล เอ เนี่ยนะครับก็ ดูแล้วราคาเนี่ย น่าจะปรับตัวขึ้นตอบรับเรื่องของตัว bond yield ที่ปรับตัวขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสในในการซื้อนะครับ หรือถ้ามองไปเรื่องของที่ FED เนี่ยจะทำเอ่อ tapering นะครับแล้วตลาดเนี่ย จะเข้าสู่โหมดที่แบบระมัดระวังหรือว่าเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาในพวก
ค่ะ
defensive เนี่ยนะครับ
อืม
ผมมองโรงไฟฟ้าก็น่าสนใจนะที่ราคาปรับตัวลงมาเยอะนะครับแล้วถ้าตลาดพักตัวจริง เงินน่าจะหันมาในกลุ่มนี้นะครับโรงไฟฟ้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในกลุ่มตัวแทนของ defensive นะครับแนะนำตัว เอ่อ จี พี เอส ซี นะครับจากที่แนวโน้มในไตรมาสสามเนี่ยคาดว่าจะเริ่ม generate รายได้ โซลาร์ฟาร์มในอินเดียที่ไปลงทุนนะครับแล้วก็จะมากขึ้นใน ปีหน้ารวมถึงตัวธุรกิจแบตเตอรี่เองนะครับก็ จะเป็นธุรกิจที่น่าจะมีศักยภาพการเติบโตในอนาคตได้นะครับราคาก็ ดูแล้วอย่างราคา fair price เราอะมองประมาณเก้าสิบหกบาทนะครับตอนนี้ราคาประมาณแปดสิบบาทต้นๆเนี่ยก็ดูแล้วยังมี
ค่ะ อืม
room ในการปรับตัวขึ้นได้อยู่เพราะฉะนั้นตัวกลยุทธ์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Selective Buy นะครับตามหุ้นต่างๆที่แนะนำไปที่มีโอกาสจะสามารถทำกำไรได้ที่ตลาดเนี่ย
อืม
upside อาจจะไม่ค่อยเยอะนักครับผม
ค่ะ
ครับคุณเอกภาวินขออีกสักนิดนะครับในเรื่องของตัว negative surprise ซึ่งเมื่อสักครู่พูดถึงนี้เนี่ยปัจจัยอะไรเป็นพิเศษครับที่นักลงทุนจะต้องโฟกัสแล้วพอเราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเราจะได้ทราบว่าเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรกันบ้างสำหรับตัว negative surprise มีอะไรบ้างครับ
ครับก็ จะเป็นตัวประชุม ECB เนี่ยนะครับอย่างเช่นในวันนี้นะครับก็
อืม
ลองดูว่าจะมีการส่ง message นะครับสัญญาณในการลด คิว อี หรือเปล่าคือ ตรง ECB เนี่ยยังยังไม่เคยประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
negative surprise แรกนะครับแล้วก็ตามในช่วงของ วันที่ยี่สิบหรือว่ายี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับสำหรับประชุม FED เนี่ยก็ถ้าเกิด
อืม
มีการวางกรอบเวลาชัดขึ้นสำหรับการลด คิว อี หรือว่าเร็วกว่าที่ตลาดคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงสักประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น negative surprise ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ ถ้าเกิดเห็นประเด็นอย่างนี้ message อย่างนี้ขึ้นมานะครับตลาดก็มีโอกาสที่จะเริ่มเป็นภาพของการพักตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับคือ
อืม ค่ะ
ตัวไหนที่แบบกำไรแล้วเนี่ยก็อาจจะเริ่มเป็นภาพของการ take profit ละหรือว่าเข้าเนี่ยก็ต้องมี จุดที่ระมัดระวังหรือว่า จำกัดความเสี่ยงด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตลาดเนี่ยเกิดการปรับฐานจริงแล้วเราเราซื้อหุ้นที่แบบปรับตัวขึ้นมาเยอะเนี่ยก็อาจจะประสบภาวะขาดทุนได้นะครับต้องระมัดระวังมากขึ้นครับผม
ค่ะ อืม ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณเอกภาวินคะ
ขอบคุณมากครับคุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
คุณเอกภาวิน สุนทราภิชาตินะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ แน่นอนค่ะว่า Negative Surprise อาจจะมีจากการประชุมของธนาคารกลางใหญ่ของโลกนะคะ ทั้งวันนี้ ECB แล้วก็ของ FED ในช่วงกลางค่อนปลายเดือนนะคะ เงินบาทอาจจะแข็งค่าได้แต่ระยะยาวยังไงเนี่ยก็น่าจะกลับมาอ่อนค่า สามสิบสี่ บาทเลยนะคะ ดังนั้นหุ้นไทยต้อง selective buy ค่ะ เพราะว่า พี อี สิบเจ็ด เท่าแล้วนะคะ รูมในการขึ้นจำกัด หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ คือดัชนีเป้าหมายนะคะ ดังนั้นถ้าจะเลือกก็อาจจะได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทด้วยกลุ่มหนึ่ง โรงไฟฟ้าที่เป็น defensive ด้วยกลุ่มหนึ่งนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของการปรับทิศนโยบายการเงินด้วยเช่นกันค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ